สบายดีท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้ามายืนอยู่เนาะ สถานที่ส่วนบุคคลแห่งหนึ่งเนาะ ที่ว่าข้าพเจ้าได้ย่างมาออกกำลังกายเนาะ เวลาหกโมงเช้านี่แหละ ออกกำลังกายแล้วก็ อันน่ะมาเข้ามาก็มีสถานที่เพิ่นเป็นเขาสิว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหนึ่งสามารถเข้าออกได้ ได้หลายได้ไปซอดสู่ทางซอยใหญ่ๆพุ่นเนาะแต่แต่ว่ามันเป็นของส่วนบุคคลคันผู้ใดสิเข้าสิออก ก็ต้องได้มีการรับอนุญาตหรือว่าแจ้งก่อนล่วงหน้าเนาะเพิ่นก็สิอนุญาตให้ถ้าว่าเป็นบุคคล อันน่ะที่ว่าฉุกเฉินเข้ามาเนาะอาจจะได้เสียเงินเนาะ ได้ยินว่าเพิ่นว่าเสียอันนั้นอันนั้นรถ สี่ล้อนี่ซาวบาทต่อคันบ่อันนี้อาจจะแม่นหรือแนวใดข้าพเจ้าก็แม่น อันนั้นอาจจะบ่บ่ถูกต้องเทื่อคันบ่ถูกต้องก็เว้าบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าก่อนเพิ่นสิเข้าไปได้ก็ต้องได้มีเห็นบ่มีเจี้ยที่ว่า เจี้ยเข้าไปแล้วเฮาพอออกมาเราก็ได้เสียเงินให้เพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่แหละ เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่นะ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตอันหนึ่งอยู่ของชาวกรุงเทพมหานครเพิ่นก็ อันน่ะเป็นทางส่วนตัวของเพิ่นหั่นน่ะเอา อันนี้แหละ เขาเจ้าก็สิย่างออกไปข้างนอกพู้นล่ะเด้อส่วนนี้ อันที่ว่ามันมีความอัน อันสวยงามก็แม่นว่า ก็แม่นว่าแม่นอัน สะสะพานข้ามนี่ล่ะสะพานข้าม อันคลองเนาะนี่นะเอาเบิ่งไปเบิ่งไปสะพานข้ามคลอง นี้ นี่แหละเจ้าของเพิ่นก็แม่นตึกตัวนี้แหละ อันชื่อเจ้าของเพิ่นว่าซั่นต่อไปเนาะตึกตัวนี้แหละ ตึกตัวนี้แหละชื่อเจ้าของเพิ่นหั้นนะ เบิ่งไปเบิ่งไป เดี๋ยวเขาเจ้าสิพาย่าง เนาะ ย่างค่อยย่างตามอุปนิสัยบุคลิกของข้าพเจ้านี่แหละ เนาะคนผู้สูงอายุเนาะเอา สิพาผู้เฒ่าก็ว่าบ่เว้า <laughs> เอาว่าผู้สูงอายุซะ เนาะ คันอายุเกินหกสิบปีแล้วเพิ่นก็ว่าผู้สูงอายุ แล้วเขาเจ้าก็ค่อยย่างตาม อันน่ะอันน่ะบุคลิกลักษณะนี่แหละเนาะคน อันน่ะที่ว่าคนอันนั้น เขาเจ้าก็เว้าแจ้งว่าเป็นปันดง เนาะ ปันดุงภาษาไทยก็เป็นโรคเกาต์เฮาย่างหลายก็บ่ได้แต่ว่าคันบ่ย่างก็เป็นง่อยแน่ผู้ชมต้องได้มาย่างคอยย่างไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย บางเทื่อเขาเจ้ามีเวียกมีงานเนาะจำเป็นได้ย่างย่างฟ้าวย่างฟังก็โอ้ยปวด แข้งปวดขาปวดเท้านี่ล่ะปวดตีนนี่ล่ะภาษาลาวนะ ก็ต้องได้มากินยา เนาะถ้าต้องกินยามันก็มีผลกระทบ ต่ออุป เนาะ อันนะ ต่อสุขต่อต่ออิหยังอวัยวะทางในของเรา อันนะข้าพเจ้าก็เป็นได้ผ่าตัดมาเทื่อนึงแล้วเนาะอันนี้เว้าความจริงให้ฟัง ผ่าตัดมาเทื่อนึงแล้วก็ย้อนผลกระทบอ่ากิน อันนั้นกินยาอันนั้นนะ อันแก้ โรคเกาต์หั่นแหละ เพราะว่า โรคเกาต์มันจะบ่หายขาดเนาะ มีแต่กินพอทุเลาบรรเทา ความเจ็บปวดซื่อๆจากนั้นเราก็เซาแล้วเราปวดอีกก็ได้กินอีกก็เฮ็ดให้ เนาะอันนี้เว้าความจริงให้ฟังเด้อเฮ็ดให้ ถุงน้ำดี อาจจะว่าอักเสบ อักเสบแบบหนักได้แบบ หนักหนา เราได้ผ่าตัดออกหมดบ่ให้เหลือหยัง เนาะอันนี้ ค่อยว่า เบิดไปแล้วถุงน้ำดีบัดนี้มัน กระทบใส่ตัวอื่นอีก แม้กระทบใส่เบิดทุก กระทบใส่เบิดทุกๆอันนั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่เพียงแต่นั้นมันก็ยังมี อันนั้นลำไส้ ยังมี อันน่ะ อาจจะว่าภาษา เพิ่นว่าหมากไข่หลังภาษาลาวภาษาไทยเพิ่นว่าไต นี่ล่ะจึงค่อยว่า ชีวิตของคนผู้หนึ่งที่ว่า ก็แม่นว่า ได้ใช้ชีวิตอยู่แบบ เมื่อเรา อัน เอาท่านผู้ชม เนาะใช้ชีวิตเมื่อเราเราเราอาวุโสไปแล้วอายุเกินหกสิบไปแล้ว อันร่างกายของเราก็ถือว่า อัน อ่อนเพลียเปลี้ยลอยหลอลงถึงเราสิ รักษาสุขภาพ อันหลายปานใดก็ตาม ถือว่าเราสิออกกำลังกายสิเฮ็ดหยังก็ตามมันก็บ่ บ่วิดจากการ ที่จะ มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดมาเบียนเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ เบิ่งไปเบิ่งไปอันนี้แม่นคลองเนาะที่ว่ามีสะพานข้ามคลองนี่ล่ะท่านผู้ชม สะพานข้ามคลองนี่นะเห็นบ่ นี่ คลองสะพานข้ามคลอง เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมนี่แหละ อันนี้แหละตึกตัวนี้แหละชื่อเจ้าของเพิ่นน่ะแม่นเป็นเจ้าของอยู่ทางด้านในอะเพิ่นมีทางด้านนอกพร้อม ก็ก็ที่ดินของเพิ่นนั่นแหละพอเพิ่นก็แยกเอาที่ดินของเพิ่น เนาะ แยกเอาที่ดินของเพิ่นส่วนหนึ่งเด้ มาเฮ็ดเป็นหนทางคันสิเว้าให้เข้าไป เนาะ เข้าไป อันนั้นน่ะเข้าไปคอนโดมิเนียมอยู่คนท่านด้านในอีกหรือว่า ศูนย์ ศูนย์อันนั้นน่ะออฟฟิศต่างๆเนาะ แม่นว่า นี่แหละ เบิ่งไปเบิ่งไป เนาะท่านผู้ชม อืม อันนี้ยามเช้าๆมันจึงค่อยว่ามีคนมาออกกำลังกายก็บ่หลวงหลาย ถ้าแม่น เพิ่น มายามตอนอันนั้นบ่ายแก่ๆอาจจะมีหลายเพราะว่ามันเป็นยามแลงคน เพิ่น อันได้กลับจากอัน อันเวียกจากงานเนาะแล้วก็มาออกกำลังกายเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อวันอาทิตย์เป็นมื้อวันหยุด เป็นมื้อวันหยุดวันพักก็ว่าแม่นล่ะ คนคนส่วนหลายก็สิแม่นอาจจะ อันน่ะพักผ่อนอยู่บ้านเนาะบ่ได้ออกไปไส เนาะหลังจากที่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยเนาะหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดจังหวัดมันก็บ่มีค่อยมีคนเนาะคนส่วนหลายคนกรุงเทพ ยามวันเสาร์วันอาทิตย์ ยามวันพัก ก็ต้องได้ก็พากันพาครอบพาครัวออกไปเที่ยว ลีน เนาะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ชายหาดแคมทะเลก็หรือว่าอยู่ภูขอกภูเขาทางภาคเหนือ เนาะนี่แหละอันนี้แม่นคลองเนาะ เขาเจ้าก็ สิบ่เปิดเผยเนาะว่าคลองอิหยัง เนาะ เพราะเขาเจ้าก็ยังบ่รู้เป็น คือกันเป็นคนต่างจังหวัดเนาะคือกันบ่รู้แหละ รู้ก็เฮ็ดบ่รู้แหละท่านผู้ชมน่ะ เจ้าไหนเว้าไปบ่ถูกต้องแล้ว มาต้องไปเอาข้อมูลก่อนว่าแม่นคลองอิหยังเนาะท่านผู้ชมผู้ใด เนาะรู้ก็บอกชี้แนะแด่บอกข่าวแด่ว่าอันนี้แม่นคลองอิหยังเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะ เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ล่ะ ตะเวนกำลังพุ่งออกจาก มานะตึกเนาะตึกด้านหน้าเนาะมันตึกด้านหน้านี่บังไว้อยู่ ตะเวนกำลังขึ้นขึ้นมันสวยงามสวยงามที่สุดอันนี้ท่านผู้ชม เนี่ย อืม เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมนี่นะทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามเนาะบรรยากาศทิวทัศน์ที่สวยงามหลายท่านผู้ชมนี่อ้าวให้เจ้าสิคอยย่างไปเนาะนี่ก็ถือว่าไปตามศรัทธาอันนะเนาะนี่ละเฮานี่แหละเฮานี่มีนกนกเข้านี่นะยืนค่อยๆย่างไปเชื่อท่านผู้ชมเนาะย่างออกไปหันจะไปเด้อเปิดเผยน้อยนึงย่างออกไปนี่จะไปเจอทางใหญ่นะทางหลวงแห่งชาติทางอันนะเขาชื่อว่าว่าถนนอ่อนนุชก็ว่าแม่นบางคนก็สิเข้าใจถนนอ่อนนุชก็คือถนนซอยเจ็ดสิบเจ็ดเนาะถนนซอยอันอันนั้นนะอันอันสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อถนนซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดก็คืออันถนนอ่อนนุชนั่นแหละมันอันเดียวกันมันอันน่ะมีสองชื่อแต่ว่ามันถนนอันเดียวกันเนาะนี่นะหาเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมเจ้าก็สิค่อยให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามเนาะของจุดอันวิวแห่งหนึ่งเนาะของกรุงเทพมหานครเด้อท่านผู้ชมมาเบิ่งวิถีชีวิตของอันนะชาวบ้านถึงอยู่นี่แหละเพิ่นก็อยู่ติดคลองนี่เห็นบ่อันนี้ก็เฮือนประชาชนชาวบ้านก็ว่าแม่นล่ะเพิ่นก็อยู่วิถีชีวิตเพิ่นอยู่แบบอันน่ะแบบแบบธรรมดาธรรมดาแบบปกติหั้นแหล้วเนาะให้หาสิว่าอยู่อันน่ะใต้ตึกสูงๆเนาะเพราะว่าอันน่ะนี่ก็เป็นเฮือนดั้งเดิมของอันน่ะชาวบ้านอยู่แถวนี่ล่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นก็มีเฮือนมีซานถือว่าอันนี้ถือว่าเฮือนซานถือว่าเพิ่นได้อยู่แบบมีความสุขที่สุดแล้วอยู่แบบนี้หั้นน่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อมีความสุขในชีวิตของเพิ่นอันสิว่าเป็นเฮือนส่วนตัวมันก็อยู่ได้ตามอกตามใจท่านผู้ชมนี่แหละเบิ่งไปเบิ่งไปนี่นะนี่เด้อเบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ่ายจากบริเวณ เนาะ ขัว เนาะข้ามคลองเนาะเห็นบ่ก็มีชาว อันน่ะไทยเพิ่นออกชาวต่างประเทศเพิ่นก็ได้ ออกมาย่างเนาะมาย่างจ็อกกิ้ง ออกกำลังกายตามอุปนิสเออตามอัธยาศัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ข้าพเจ้าเองก็ผู้หนึ่งที่ ได้ย่าง มาย่างจ็อกกิ้งออกกำลังกาย เนาะเพื่อสุขภาพหั้นแหละเนาะ ก็เพื่อสุขภาพให้อายุเราหั้นอย่างขี้ร้ายก็ อันนั้นเรากินยาหลายมันก็ตัดอายุเราลงเนาะเรามาออกกำลังกายเราก็เพิ่มอายุเราขึ้น แลกกันไปแลกกันมานะ เนาะเอา อืม นี่ อันตึกยาวๆสูงๆนี่หากว่าเฮ็ดใหม่แล้วใหม่จังนะ เนาะคือว่าเพิ่นมีดินน้อยเพิ่นก็ปลูกน้อยๆเป็นสี่เหลี่ยมคือเสาไฟฟ้า เนาะคือเสาอันนั้น ไฟฟ้าหรือว่าคือเสาตอม่อหั้นแหละเนาะเห็นบ่ สูงๆขึ้นว่ามีดินน้อยเด้อยากได้ อยากได้เนื้ออยากได้อันห้องหลายก็ต้องเอาสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เนาะ นี่ แดดกำลังออกจากอันน่ะ คันที่ว่าแดดตะเวนขึ้นแล้วแต่ว่ามีตึกทางหน้าสาม ตึกนี่บังไว้อยู่เนาะเพิ่นก็เลยว่า อืมมันก็พอดีงามไปแนวหนึ่งสะท้อนแสงไปแนวหนึ่งท่านผู้ชมเนาะ อ่าเบิ่งไปเบิ่งไป ข้าพเจ้าก็สิได้ยุติคลิปตัวนี้ไว้ ก่อนเนาะขอท่านผู้ชมขอโชคดีโชคดีหมดทุกคู่ทุกคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ โชคดีโชคดีอยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนหมดทุกคน